ถ้ำ อุ้ยมี อันนี้ด้วย ค้างคาว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม ก็วันนี้ อากาศดี ดีมาก เหมือนจะฝนจะตกด้วย <laughs> ก็เลยจะออกไปขับรถเที่ยวสักหน่อยนะ วันนี้เป็นคลิปเที่ยวชิวๆเหมือนเดิม ก็สถานที่ที่เราจะไปก็จะเป็นเราจะไปถ้ำเขาชะอางกับวัดอะไรสักอย่างที่เป็นพญานาคสีดำๆนะ วันนี้รถเพิ่งวิ่งได้134 กิโลนะรถเพิ่งวิ่งได้ วันนี้ก็เอาไปวิ่งอีก200 โล run in run in เที่ยวแบบ run in สตาร์ทยากเหมือนเดิม เหมือนแบตมันไม่คงที่ยังไงก็ไม่รู้นะ วันนี้ขอฝนจะตกก็พอทุกคน อากาศดีมาก โอ้ยลมแรงด้วยทุกคน แรงมาก อันนี้เรามาขับเส้นแถวๆที่ใกล้ภูเขานะ ก็จะ วิวดีๆหน่อย GPS แต่ GPS ไม่ได้บอกอะไรเนี่ยอ้าวตรงไปเหรอGPS ก็ยังบอกให้ตรงไปอยู่อ่ะผมก็นึกว่าให้ออกนะเมื่อกี้น่ะ วันนี้ดีนะแดดไม่มีเพราะว่าเห็นอันนี้ชัดเลย <laughs> มันให้เลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ นี่เลี้ยวซ้ายตรงรถออก เดี๋ยวกันนะสะเก็ดน้ำเลยวะ อย่าบอกนะฝนจะมา เฮ้ยเหมือนฝนจะมาจริงทุกคน โอ้โห มันจะแรงปะเนี่ย เริ่มหยุดแล้ว หยุดหรือโดนต้นไม้บัง <laughs> โอ้โหมีลูกระนาดอยู่ตรงนี้ด้วย กำลังมาเพลินๆเลย อึบอึบ <laughs> แต่โซนนี้โซนเขตชุมชนที่เขาใช้ลูกระนาดลูกใหญ่จริงทุกคน เราหนีเมฆฝนได้หรือยังวะ <laughs> แต่อยู่ไหนวะ อ๋อแต่อยู่นี่แต่อยู่ข้างนอกมาเล็กๆ วิวดีมากทุกคนตรงเนี้ย ดูตรงนี้ขึ้นโอ้โห ถนนสวยอะ นะ ถนนสวยเนาะ สวยสวยสวย สวยครับสวย <laughs> แล้วถนนลาดยางใหม่กิ๊บเลยมั้งเนี่ย <laughs> มีฝนปล่อยฝนปล่อย เรายังหนีเมฆฝนไม่ได้เลย นี่มันหน้าหนาวไม่ใช่เหรอเนี่ยเดือนธันวาแล้วนะ นี่กลางเดือนธันวาแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ยวิวดีอ่ะรถน้อยด้วย
จอดตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวเราจอดใส่เสื้อฝนก่อนทุกคน มืดตึบเลย โอ้โหทาง <laughs> ดินแดงรถใหม่เรา จัดไปเด้ กลัวที่ไหน โอ้ดูข้างบนตรงโน้นทุกคน โอ้โห เราต้องจอดตรงไหนเนาะ
ดังนั้นจึง จะปรากฏไว้นะครับบนที่สูงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งนะครับเทพาอารักษ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในจักรวาล
โอเคทุกคนเรามาถึงกันละ ตอนนี้อยู่ วัดอะไรนะลืมชื่อชื่อวัดเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน
นักบุญที่จะร่วมบริจาคเขียนชื่อนามสกุลให้ด้วย
จำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ว่า ถ้ำอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า ใช่ไหมข้างบนอ่ะลองเดินขึ้นไปดู ดูสภาพ คนซ้อนนะครับ เปียกตั้งแต่ข้อเท้า
รับวัตถุมง
กระเด็นถึงก้น
คลเรือง
โคตรจะเละเลย
นั้นแสงทุราม
เฮ้ยนี่เจอทางขึ้นแล้วทุกคน
ธรณีเป็นพยานเทพาอารักษ์ประกอบไปด้วย
ไม่รู้ว่าขึ้นไปอะไรอุ้ยแต่เจอแล้วพญานาค
ปู่ดำแสนสิริจันทานาคราช
เดินกันต่อ โอ้โห ชันเวอร์ หมดส่วนหนึ่งก็ อีกส่วนหนึ่งทุกคนและชันมาก โคตรชัน ชันมากโอ้ย มันชันเนาะ
เออ
ชันมากแล้วก็อย่าไปเดินตรงกระเบื้องสีชมพูนะ
ใช่ลื่น
ให้มาเดินตรงสีดำๆนี่ ให้ตายเถอะ เขาสร้างบันไดได้ขั้นสูงมาก
ใช่
เฮ้ยขั้นเริ่มเล็กแล้ว
แค่นี้เอง ทำไมเหนื่อยจังวะ
นี่ วอร์มใช่ไหม เอาไว้ไปเที่ยวที่อื่นน่าจะหนักกว่านี้ โอ้
เดี๋ยวพี่เดินทุกวันใช่ไหมคะ
ไม่ทุกวันนะโยมมันพาโยมขึ้นมาข้างบนเจอ หอบไปนะ
โอเค ถึงแล้วทุกคน ลงไปต้องไปซื้อน้ำนะ ซื้อน้ำด่วนๆ ตรงนี้คืออะไรเข้าไปดูซิ เรามาถึงวัดก่อนเหรอทุกคนผมว่าผมปักไปถ้ำก่อนหรือเปล่าหรือวัดก่อนจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรถึงวัดก่อนก็ได้ตรงนี้มีถ้ำแม่ย่าหมากหอมกับถ้ำเสือสมิงพรายเฮ้ย มีหลายถ้ำนะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูถ้ำแม่ย่าหมอกกันถ้ำแม่ย่าหมอก
สื่อสารได้ทั่วปัตตภี เวลาที่เรา ทำบุญแล้วเราจะ อุทิศส่วนกุศล
อ๋อมีโอ้โห
โอ
มี
้
บันไดปีนให้ด้วย โห adventure สุดๆขึ้นมาไอ้น้อง
ระวังนะ ไม่เห็นว่าเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเธอค่อยขึ้น
ไม่กล้าขึ้นอ่ะ
โอ้โห
คนอย่าไปดีกว่าอันตราย
ตั้งใจไว้
อ๋อ เธอจะขึ้นไหม มันเล็กๆเอง มีติดไฟให้ดวงเดียวนะทุกคน ส่วนข้างในก็ โอ้ เป็นถ้ำ อุ้ยมี อันนี้ด้วย ค้างคาวไปเราลงดีกว่าทริปนี้ adventure ดี นี่ถ้ำแรกนะเนี่ยข้างในมีอันนี้ด้วย
มีอะไรอ่ะ
ค้างคาว
เฮ้ย
อยู่หนึ่งตัว ต่อไปเป็นถ้ำเสือสมิงพรายนะทุกคนอันนี้เป็นมีบันไดขึ้น สบายหน่อยนี่ มีบันไดนะมีรูปปั้นเสือ อยู่ข้างหน้า สองฝั่ง หลับสบายแน่คืนนี้ <laughs> โอ้ ทุกคน ออกมาละ เหงื่อท่วมมาก ร้อนสุดๆเพราะว่าเสื้อแขนยาวด้วยแหละ ฉ่ำเลยต้องการน้ำมากตอนนี้ ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนี่หว่ายังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยนี่หว่าข้าวยังไม่ต้องขอน้ำก่อนตอนเนี้ย กินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้แหละทุกคน จุดต่อไปจะได้ อิ่มๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูนะมีพระใหญ่นะแล้วก็มีหลังพระใหญ่ก็จะเป็นถ้ำอีกคนไม่มาแล้วอีกคนบอกปวดขาเดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นบันไดเป็นถ้ำอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าเป็นยังไงไปลุย อีกคนบอก ไม่ไหวแล้วปวดขา ส่วนเราก็ สู้ต่อ ไม่มีคนมาขึ้นทางนี้เลยทุกคน โอ้บันได สุดแสนจะทรมานกับบันไดจริงๆเลย โอเคถึงตรงนี้แล้วโอ้โหองค์มาเริ่มเลยทุกคน องค์แบบ องค์ใหญ่มากเดี๋ยวเราเดินไปข้างหลังกัน มีบันไดขึ้น มีบันไดขึ้นนะเป็นบันไดเหล็ก บันไดเหล็กขึ้นไป Let's go พกน้ำมาด้วย
อุทิศแด่องค์พ่อปู่องค์ดำคำแสนสิริจันทรานาคาธิบดีบอกว่า ด้วยบุญที่เกิดจากการไหว้พระองค์พระปฏิมา ขอบุญจงสำเร็จแด่องค์พ่อปู่องค์ดำขอท่านจงมีความสุขเถิด
อะไรฟะนะ
เสร็จแล้วค่อยขอพรนะแม่นะ
อ๋อคน
ส่งบุญให้ท่านก่อนอุทิศบุญให้กับ
นึกว่าอะไรคน
พ่อปู่องค์แสนสิริจันทราก่อน
<laughs> นึกว่า งู เลื้อยลงมาเหรอ
หลังจากนั้นค่อย
<laughs> คน
ขอพรความสำเร็จ นี่คือเคล็ดลับดีๆที่คณะนักบุญที่เขาสำเร็จมา4-5 ครั้งแล้วเขาก็ได้บอกเอาไว้มีเคล็ดลับยังไงถึงสำเร็จได้ 4-5 ครั้ง
โห สูงอยู่นะทุกคน สูงอยู่
ขอทุกครั้งแล้วสำเร็จทุกพอพรเสร็จแล้วเวียนทักษิณาวัตรเวียนขวาเหมือนเวียนเทียน
โอ้โหขึ้นยังไงอะเนี่ย อันนี้
3 รอบ
ไป
อธิษฐาน
ทางไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
ไปตลอดทางนะ3 รอบ ถึงพรที่เราขอ เสร็จแล้วหลังจากที่
จริงๆขาผมก็อ่อนแล้วนะ
ขอพรเสร็จกลับไปบ้านตั้งนะโมสามจบ
อ๋อขึ้นมาได้เท่านี้
ตื่นขึ้นมาทุกเช้า
ข้างในขึ้นต่อไม่ได้แล้ว
ตั้งนะโมสามจบ หลับตาระลึกนึกถึง
ขึ้นต่อไม่ได้แล้วทุกคนต้องลงละ
ทุกเช้า หลังจากนั้น
สุดละ
พอสำเร็จแล้วที่ท่านได้สัญญาไว้ ตามอัธยาศัย เดี๋ยวเชิญจากตรงนี้จะเป็นบท
เหมือนตรงนี้มันมีบันไดให้ขึ้นแต่ว่า น่าจะอันตรายทุกคนแต่ว่าเขาตีตรงนี้แล้วนะกั้นที่จับไว้ตรงนี้แล้วแสดงว่าตรงนี้
2-3 นาที
ขึ้นไม่ได้ ปะ
นะ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า
จะ
เอาจริงๆผมโคตรสงสัยเลยทุกคนว่ามันใช่จริงๆอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะก็เลยไปลองถามพี่พนักงานที่กำลังทำความสะอาดกวาดใบไม้อยู่ใกล้ๆนะทุกคนก็ได้คำตอบมาว่าเขาบอกว่าข้างบนไม่มีใครทุกคนแต่สิ่งที่ผมเห็นคือหางตาแรกอ่ะเหมือนมีอะไรยาวๆล่วงลงมาตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นงูหรือเปล่าที่แบบเลื้อยตกลงมาจากช่องของผานะทุกคนแต่พอมองขึ้นไปมันเป็นการแบบย้อนแสงลงมามันจากมุมที่ผมดูอ่ะแล้วคือเหมือนเห็นคนและคิดว่าน่าจะเป็นคนที่โยนอะไรสักอย่างลงมาเหมือนเป็นท่อนไม้ยาวๆหรือเปล่านะแต่ผมไปถามพี่เขาแล้วจากความข้องใจของเราอ่ะเขาบอกไม่มีใครอยู่ข้างบนอันนี้ก็เป็นปริศนาที่น่าสงสัยว่าเราเจออะไรกันแน่นะจากนั้นเราก็เข้ามาไหว้พระเจ้าตากนะทุกคนที่หลวงพ่อท่านได้แนะนำมาว่าให้แวะเข้ามาไหว้สักหน่อยนะก็โอเคเรามาไหว้แล้วก็มีการเสี่ยงเซียมซีกันนิดนึงนะว่าจะได้อะไรของแฟนผมเขาก็จะได้หมายเลข20นะส่วนผมก็เขย่าแป๊บๆก็ล่วงลงมาเป็นหมายเลข23นะทีแรกก็เห็นแวบแรกเฮ้ยเลข13หรือเปล่านะแต่23
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปก็คือ ถ้ำ
ชื่นใจชื่นใจ
อะไรนะ
ทำเขาชะอาม
นะ
จำไม่เคยได้
<laughs> ก็หยุด
เศรษฐี
ถ้ำเขาชะอางนะอันนี้เราก็จะออกจากวัดวัง
200 ล้าน จาก มาใหม่ๆเชิญด้านนี้ก่อนนะแม่นะสถานลาน
รีคีรีวันวนารามนะทุกคนนี่
ของวัดวังเร
ในที่สุดก็รู้เปล่าเรามีป้ายอยู่
ให้ท่านได้แสดงตัวเป็นพุทธบุตร
มันแบบมันเงียบสงบดีเนาะ มันอยู่ลึกเข้ามามันเลยดูเงียบๆแล้วพื้นที่เขาอย่างเยอะเลยนะวัดเนี่ย โหถ้าทำบ่อตรงนี้อะไรด้วยนี่สวยเลยนะ อีก13กิโล12กิโลนะ15นาที ถึง ถ้ำเขาชะอาง จะไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยพอจะออกจากวัดได้ขับรถแล้วฝนฟ้าเริ่มจะ คลึ้มนะ เออเว้ย <laughs> กดโอ้ยจริงๆเลย ถนนคงเป็นประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะทุกคน เส้นตรงนี้ เป็นเส้นที่รถไม่ค่อยจะวิ่งมานะไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรกัน <laughs> ถ้าไม่มาวัดอันนี้ก็คงไม่มีใครมานะ โอ้ โห อย่างสวย ขับเพลินดีจังวะ ถึงแล้วจ้าวัดถ้ำเขาชะอาง โอ้ย มันเริ่มเลย ภูเขาหน้าผา เอาละทุกคนเหมือนเราจะมาผิดที่นะแต่ที่นี่ก็มีถ้ำแต่เราไม่ได้ถามว่ามันคือถ้ำอะไรนะทุกคนก็ได้ทำการถาม หลวงพี่นะที่อยู่วัดที่นี่นะทุกคนก็หลวงพี่ท่านได้บอกว่ามันมี2ที่ของที่วัดที่นี่นี่ก็มีเหมือนกันแต่ถ้ำที่เราต้องการจะไปเนี่ยก็คืออยู่ข้างนอกนะอยู่เลยมาคือวิวแรกเลยที่เราเจอก็ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าต้องปักหมุดไปที่หลวงพ่อทันใจนะทุกคนซึ่งมันจะเป็นถ้ำคนละอันกันมาถึงแล้วนะทุกคนแต่ว่าเราก็มาเข้าทางวัดนะซึ่งถ้าใครปักหมุดไปที่หลวงพ่อทันใจจินดามณีศรีพลวงทองเนี่ยก็จะเข้าไปด้านหน้าของภูเขานะทุกคนแต่เราเห็นวัดเราก็เลยเลี้ยวเข้ามาเลยซึ่งเราก็ลองขับวนดูนะทุกคนว่ามันยังไงมันก็มีทางขึ้นเป็นด้านหลังนะแต่ว่าเห็นอะไรไหมทุกคนผมว่าน่าจะใช่อย่างที่เราคิดนะรู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยเราเจออะไรที่เป็นเรื่องประมาณนี้สักส่วนใหญ่เลยนะแต่เราก็เจอทางขึ้นนะทางขึ้นด้านหลังแต่อีกคนเขาไม่กล้าที่จะขึ้นนะมันดูอันตรายผมก็นะต้องขับวนไปข้างหน้าไปเลาะดูว่าทางขึ้นจริงๆมันอยู่ตรงไหนโอเคทุกคนเรามาถึงกันละในที่สุดนะก็มาถึงอย่างถูกต้องเมื่อกี้ก็ใช่แหละที่เดียวกันแต่ว่ามันเป็นด้านหลังทุกคนมันอยู่ในวัดปักมาที่หลวงพ่อทันใจก็จะได้มาข้างหน้านะไป เดี๋ยวเราขึ้นไปกันนี่ขึ้นทางธรรมชาติอีกแล้วครับท่านไปโอ้
ประหยัดก่อน
ลื่น เดินดีๆนะ ปึ๊บ
ระวังงู
มันเป็นขี้ตะคงขี้ตะไคร่นะทุกคนต้องเดินดีๆหน่อยเพราะว่าโหเส้นทางธรรมชาติจ๋าๆ โหขนาดบ่ายสองยังบรรยากาศดีมากอะ่ะ ต้องค่อยๆเดินทุกคน อ๋อมีคนมาเที่ยว <laughs> เจอยังมีคนมาเที่ยวแล้วเขาก็กลับไปแล้วทุกคน <laughs> แล้วก็จะเหลือเราแค่2คน
ไม่มีใครเลยค่ะเงียบเลยค่ะ
เงียบเหงาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
<laughs> เราก็จะขึ้นกันไปแบบเหงาๆ
พี่ขึ้นไปอีกสักรอบไหม
<laughs> ไป เส้นทางธรรมชาติจัดๆทุกคนเลย โอ้ย ขึ้นมาดีๆนะได้ปะ
ได้อยู่ไป ได้
ไป
ว้า
ดูให้ดูทาง โอ้ยแต่ว่าเห็นลางมาไกลๆว่าสวย <laughs> ดู
ทำไมวันนี้ปีนเยอะจัง
วันนี้มีแต่ขึ้นก็ขึ้นแล้วก็ขึ้น <laughs> ทางดีๆดูทางดีๆ ฮึบโอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเว้ย
ซ้อมไว้ไปเดินเขาช้างเผือก
เฮ้ยทำห้าว
ไป
ไปเดินกันต่อ ถึงแล้ว เฮ้ยไม่ได้สูงมากแต่ก็สูงอยู่ <laughs> สูงอยู่เนี่ยให้ดูข้างล่างเฮ้ยอย่าดึงเสื้อเฮ้ย ดึงเสื้อเดี๋ยวตกไปคุย <laughs> อู้